นี่คือศึกชิงแชมป์อาเซียนที่ใช้คำว่าสมบูรณ์แบบได้เต็มปากเลยครับ เพราะไทยชนะรวดทุกนัด 100% เต็มครับ ตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มจนมาถึงรอบชิงชนะเลิศ ตอกย้ำความเป็นเบอร์หนึ่งระดับไร้เทียมทาน ถึงขนาดที่ว่าฉัตรชัยบุตรพรหมนะครับให้สัมภาษณ์ก่อนเกมเลยครับว่าหวังว่ามาเลเซียจะนอนหลับฝันดี เพราะว่าพรุ่งนี้พวกเขาจะต้องเจอฝันร้ายแน่ๆณตอนนั้นนี่โอ้โห โดนถล่มยับครับ 7 เหตุการณ์สำคัญสำหรับทีมชาติไทยที่จำไม่ลืมครับในศึกอาเซียนคัพ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับ กับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลครับ ฝากกด subscribe ไว้ก่อนเลยนะครับให้กับช่องของเราครับ Main Stand Thailand กระแสของศึกอาเซียนคัพยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องครับ และนี่เป็นอีกหนึ่งครั้งครับที่เราจะย้อนกลับไปหาโมเมนต์สำคัญของทีมชาติไทยครับ เพราะนี่คือรายการที่เราแสดงถึงความเป็นเบอร์หนึ่งแห่งภูมิภาคอาเซียนครับด้วยการคว้าแชมป์มากที่สุดนะครับ วันนี้ลองมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งครับว่ามันมีโมเมนต์ไหนสำคัญบ้าง และผมยกมานะครับเป็น 7 เหตุการณ์สำคัญเลยครับสำหรับทีมชาติไทยที่จำไม่ลืมครับในศึกอาเซียนคัพ เริ่มมาที่ครั้งแรกครับปี 1996 ครับ นี่คือการเปิดตัวปฐมบทครับของการเป็นแชมป์อาเซียนครั้งแรกของทีมชาติไทย ครั้งนั้นเนี่ยจัดเมื่อปี 1996 ตามชื่อของผู้สนับสนุนนะครับก็คือไทเกอร์คัพซึ่งในครั้งนั้นเรียกได้ว่าทีมชาติไทยนั้นขนซูเปอร์สตาร์แล้วก็ดาวยิงเนี่ยคนสำคัญเนี่ยไปมากมายเลยครับเกียรติศักดิ์เสนาเมืองเนติพงศ์ศรีทองอินรวมถึงวรวุฒิศรีมะฆะด้วยครับแล้วทั้ง3คนนะครับก็ช่วยกันถล่มประตูให้กับทัพช้างศึกอย่างมากมายครับซึ่งคนที่ยิงมากสุดก็คือเนติพงศ์ศรีทองอินครับยิงไป7ประตูเกียรติศักดิ์เสนาเมืองยิง5ประตูครับและวรวุฒิศรีมะฆะยิง3ประตูครับแต่ถ้าจะเอาแบบประตูที่มันอยู่ในความทรงจำจริงๆต้องเป็นลูกยิงในนัดชิงชนะเลิศครับที่เราเจอกับมาเลเซียประตูดังกล่าวครับเกิดจากความยอดเยี่ยมของซิโก้กิตติศักดิ์เสนาเมืองครับเลี้ยงลุยฝ่ากองหลังของมาเลเซีย2คนครับก่อนที่จะซัดอย่างเฉียบขาดครับจากระยะ25 หลา และก็เป็นประตูเดียวที่เกิดขึ้นในเกมนั้นเหนือสิ่งอื่นใดนะครับหลังจากที่ยิงได้ครับเครื่องหมายการค้าของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองก็คือท่าดีใจตีลังกานั่นแหละครับกลายเป็นที่จดจำของแฟนบอลเรียกได้ว่า โด่งดังทันทีครับกับลูกยิงลูกนั้นลูกเด็กเล็กแดงทุกๆคนครับพยายามเลียนแบบท่าดีใจลูกยิงตีลังกาของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับถัดมาคือปี 2000 ครับเบอร์ 100% ครับในชุด Dream Team มากันครบเซตเลยครับนำโดยกุนซือชาวอังกฤษก็คือปีเตอร์วิทนะครับ แล้วก็นักเตะชื่อดังหลายคนมากครับเกียรติศักดิ์เสนาเมืองเทิดศักดิ์ใจมั่นดุสิตเฉลิมแสนณรงค์ชัยวชิรบาลและก็อื่นๆอีกมากมายครับ ด้วยทีมงานระดับคุณภาพและนักเตะที่เล่นด้วยกันมาหลายปีครับมันเลยทำให้ทีมชาติไทยนั้นลอยลำแทบทุกเกมเลยครับไม่เคยมีเกมไหนที่ต้องเจอความกดดันเลยครับ นักเตะตัวหลักระเบิดฟอร์มพร้อมกันครับโดยเฉพาะวรวุฒิศรีมะฆะครับยิงไปถึง5ประตูในทัวร์นาเมนต์นี้และ3ประตูนะฮะเกิดขึ้นในนัดชิงชนะเลิศครับที่ชนะอินโดนีเซีย 4-1 ครับนี่คือศึกชิงแชมป์อาเซียนที่ใช้คำว่าสมบูรณ์แบบได้เต็มปากเลยครับ เพราะไทยชนะรวดทุกนัด 100% เต็มครับตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มจนมาถึงรอบชิงชนะเลิศตอกย้ำความเป็นเบอร์หนึ่งระดับไร้เทียมทานในเวลานั้นเลยครับต่อมาครับคือ บุกเสนายัน นรกทีมเยือนเมื่อปี 2002 ครับครั้งนั้นครับอินโดนีเซียเป็นเจ้าภาพ และถือว่าเป็นคู่แข่งสำคัญของทีมชาติไทยครับเจอกันเมื่อไหร่เนี่ยไฟแลบทุกครั้งและโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเล่นในเสนายันสเตเดียมครับที่บรรดาแฟนๆอินเหนาเนี่ยนะฮะเรียกว่าเป็นนรกของทีมเยือนแฟนๆของเจ้าบ้านเนี่ยก็จะพากันมาเต็มความจุพร้อมกับส่งเสียงกดดันข่มขวัญอย่างทุกทิศทางแล้วครั้งนั้นช้างศึกของเราก็ฝ่าฟันคู่แข่งทุกรอบครับจนมาถึงนัดชิงชนะเลิศแล้วก็มาเล่นที่เสนายันเนี่ยแหละครับซึ่งฝั่งเจ้าภาพก็มาตามนัดครับเจอกับอินโดนีเซียและมันก็เป็นบรรยากาศอย่างที่เรา คาดคิดครับ เสียงโห่ร้องบรรยากาศข่มขวัญเต็มไปด้วยความกดดันมาจากแฟนบอลราวๆ 100,000 คนนะครับเกมนั้นไทยนำไปก่อนครับ 2-0 ครับจากชูเกียรติหนูสลุงและเทิดศักดิ์ใจมั่นเพียงแต่ว่าพลังฮึดของอินโดนะครับไม่หมดง่ายๆพวกเขาไล่ตามตีเสมอเป็น 2-2 ครับแล้วก็จบด้วยสกอร์ดังกล่าวจนนำมาถึงการดวลจุดโทษบรรยากาศที่กดดันที่สุดในชีวิตของนักเตะไทยหลายๆคนครับและว่ากันว่านั่นคือบรรยากาศที่กดดันที่สุดครั้งหนึ่งครับของนักเตะไทยหลายๆคนเพียงแต่ว่าคนที่ใจนิ่งเหลือเกินครับนั่นก็คือ ดุสิตเฉลิมแสนเป็นคนยิงจุดโทษปิดท้ายครับแล้วมาจากลูกยิงที่คลาสสิกเหลือเกิน แบบปันก้าชูตชิปเบาๆเข้ากลางประตูและเป็นประตูชัยครับให้กับทีมชาติไทยนั้น ชนะจุดโทษอินโดนีเซียไป6-4แล้วลูกยิงปาเนนก้าแบบนั้นนะครับของเดอะโองก็ยังถูกพูดถึงมาจนถึงทุกวันนี้ครับต่อมาครับเป็นความล้มเหลวบ้างครับเกิดขึ้นในปี 2004 ตกที่สูง มันก็เป็นแบบนี้แหละครับณเวลานั้นครับเราสถาปนาขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนอย่างเต็มตัว เจอทีมไหนใครๆก็หวั่นเกรงทุกทีมมาเจอทีมชาติไทยเนี่ยนะฮะพยายามจะเน้นเกมรับตั้งรับให้มันเหนียวแน่น safety ที่สุดอย่างไรก็ตามครับปี 2004 นั่นคือปีที่เราตกจากที่สูงอย่างแท้จริงครับไทยเราส่งขุนพลในชุด young blood ไปแข่งขันครับโดยมีเทิดศักดิ์ใจมั่นเนี่ยเป็นตัวความหวังครับขณะที่คนอื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่เป็นหน้าใหม่หมดเลยครับสรายุทธชัยคำดียุทธจักรก้อนจันทร์สุริยาดอมไทยสงฆ์ซาลิฟสายนุ้ยอิทธิพลภูลทรัพย์โดยมีโค้ชชาวเยอรมันก็คือซิกิเฮลนำทัพไปเพียงแต่ว่าการใช้บรรดาเด็กดาวรุ่งมันก็ต้องมีราคาที่ต้องจ่ายครับไทยออกสตาร์ทไม่ดีเลยครับเสมอกับเมียนมา 1-1 แพ้เจ้าภาพอย่างมาเลเซีย 1-2 แม้ว่าเกมที่เหลือจะเอาชนะได้ทั้งติมอร์เลสเตรวมถึงฟิลิปปินส์ครับแต่ก็ไม่เพียงพอครับทำให้ไทยตกรอบแรกในรายการนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ครับและยิ่งไปกว่าความพ่ายแพ้ก็คือกระแสจากแฟนบอลครับซึ่งคุ้นชินกับการเป็นแชมป์เลยออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันแบบถล่มยับเลยครับเรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์ตกที่สูงครั้งแรกของวงการฟุตบอลไทยหลังจากยุค 2000 ได้เลยครับทำให้เราได้รู้ว่าแฟนบอลนั้นให้ความสำคัญกับถ้วยนี้มากขนาดไหนถัดมาคือปี 2008 ครับนี่คือสามารถปักหมุดได้เลยครับว่าเป็นต้นกำเนิดคู่ปรับใหม่ ไทยเวียดนามหลังผ่านจากยุค 2000 มาครับจากที่คู่แข่งสำคัญของเรานะครับถูกยกย่องว่าเป็นอินโดนีเซียมันก็เริ่มแปรเปลี่ยนไปครับและผู้ที่มาแทนก็คือเวียดนามครับทัพดาวทองมีวิธีการเล่นที่พัฒนาขึ้นกลายเป็นทีมที่ใครๆก็ชนะยากไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ครับนอกจากการเป็นแชมป์แล้วพวกเขายังต้องการคว่ำทีมอันดับหนึ่งในอาเซียนณเวลานั้นก็คือทีมชาติไทยและวันที่พวกเขารอคอยก็มาถึงครับในนัดชิงชนะเลิศปี 2008 ซึ่งแข่งขันกันในระบบเหย้าเยือนนะครับเกมแรกที่เวียดนามครับกองเชียร์เข้ามาระดับล้นความจุและเวียดนามก็เอาชนะไทยไปได้ก่อนครับ 2-1 กลับมาเล่นนัดที่2ครับที่ราชมังคลากีฬาสถานเราชนะแค่ 1-0 ก็ได้แชมป์แล้วครับและทุกอย่างมันก็มีโอกาสเป็นแบบนั้นครับเพราะว่าเราขึ้นนำจากลูกยิงของลีซอร์ ธีรเทพวิโนไทยเพียงแต่ว่าสุดท้ายครับเวียดนามมาตีเสมอได้ครับจากเลคงวินครับดาวยิงขวัญใจของพวกเขาแล้วก็ทำให้เวียดนามนั้นกลายเป็นแชมป์อาเซียนครั้งแรกเหนือสิ่งอื่นใดครับสิ่งที่มันตามมาก็คือสงครามโซเชียลระหว่างกองเชียร์ทีมชาติไทยกับกองเชียร์ทีมชาติเวียดนามเริ่มระอุเป็นครั้งแรกตั้งแต่ตอนนั้นแหละครับจากนั้นครับแฟนบอลของทั้งสองชาติก็กลายเป็นไม้เบื่อไม้เมากันเฝ้ารอคอยเห็นอีกฝ่ายผิดพลาดและคอยตามแช่งคอยตามวิพากษ์วิจารณ์จนกลายเป็นคู่แค้นตลอดกาลถึงทุกวันนี้ต่อมาคือปี 2014 ครับการกลับมาเป็นเจ้าอาเซียนอีกครั้งหนึ่งถ้าเราจะรำลึกถึงศึกครั้งไหนที่มันดุเดือดตื่นเต้นเร้าใจนะครับและอยู่ในความทรงจำของแฟนบอลชาวไทยมากที่สุดครั้งหนึ่งก็คือปี 2014 นี่แหละครับเพราะเป็น ครั้งที่พวกเรานั้นกลับมาประกาศศักดาคว้าแชมป์อีกครั้งหลังจากที่ห่างหายไปร่วม 10 ปีครับ ชุดดังกล่าวเนี่ยนำโดยโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับ พร้อมกับนักเตะรุ่นใหม่ถอดด้าม ซึ่งหลายๆคนนั้นเติบโตขึ้นมาในฐานะการเป็นดาวรุ่งไฟแรงครับ ชนาธิปสงกระสิน สารัชอยู่เย็น ชาริลชัปปุย และอีกหลายๆคนครับ ทีมชุดนั้นไม่ใช่แค่เป็นแชมป์ครับ แต่มีเอกลักษณ์มากมายหลายอย่าง บรรยากาศความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ทีมเวิร์กสปิริตนักสู้ที่ไม่ถอดใจง่ายๆ และเหนือสิ่งอื่นใดคือวิธีการเล่นอันเหนือชั้นครับ ที่เราเรียกกันว่า TikTok Style พ้องมาจากติกิตากะของบาร์เซโลนาคือการจ่ายบอลสั้นทะลุช่อง one touch 1-2 แบบนี้ครับ ครั้งนั้นถือว่าสร้างกระแสอย่างโดดเด่นมากๆครับ ทุกคนพร้อมเฝ้ารอในการดูทีมชาติไทย และการเป็นแชมป์มันก็ยิ่งถูกกล่าวขวัญมากขึ้นครับ ในระบบเหย้าเยือนครับ เราชนะมาเลเซียก่อนครับ 2-0 เพียงแต่ว่ามาเล่นในเกมนัดที่ 2 ครับ ในบ้านของมาเลเซีย ปรากฏว่าโดนยิงนำไป 3 ลูกครับ เท่ากับว่ามาเลเซียขึ้นนำ 3-2 ในสกอร์รวม อย่างไรก็ตามครับ พลังท้ายเกมของทัพช้างศึกในชุดนั้นครับ ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆครับ เรามาได้อเวโก 2 ประตูครับ จากลูกยิงของเชริลชัปปุย และปิดท้ายด้วยลูกยิงเท้าซ้ายของชนาธิปสงกระสินทำให้ไทยพลิกแซงเอาชนะด้วยสกอร์รวม 2 นัด 4-3 คว้าแชมป์มาได้สำเร็จ และถ้วยแชมป์ก็ถูกแห่ฉลองรอบกรุงเทพเลยครับ ท่ามกลางความยินดีของแฟนบอลชาวไทยทั้งประเทศ และสุดท้ายครับ ปี 2018 ฝันร้ายที่รอวันสะสางครับ ณ เวลาตรงนั้นครับ เราคว้าแชมป์มา 2 ครั้งติดต่อกันก็คือปี 2014 และปี 2016 เป็นแชมป์รายการนี้ 5 สมัยครับ มากที่สุดตั้งแต่จัดการแข่งขันกันมา เพียงแต่ว่าในปี 2018 นั้นถือว่าโดนลูบคมเลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวียดนามครับ ในยุคของปาร์คซังฮอที่ทำให้ฟุตบอลของทัพดาวแดงนั้นดีขึ้น อย่างเห็นชัดเจน ก็เลยเกิดกระแสว่า เวียดนามพยายามจะตั้งตนขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียน ติดอย่างเดียวครับ ที่ไทยและเวียดนามไม่ได้เจอกันแบบตรงๆสักที การแข่งขันครั้งนั้นเนี่ยมันเหมือนกับถูกยกขึ้นมาครับว่าจะเป็นการวัดกันสักทีครับระหว่างไทยกับเวียดนาม ซึ่งเราทำได้ดีในรอบแบ่งกลุ่มครับ แต่พอมาถึงรอบรองชนะเลิศครับ สิ่งที่เราพยายามมองไปถึงนัดชิงเนี่ยกลับกลายมาทำร้ายตัวเองครับ เพราะว่ามาเลเซียนั้นยืนขวางอยู่ นัดแรกที่บุกิจจาริลครับ เราเสมอกับมาเลไป 0-0 ต่อมาเล่นนัดที่ 2 ครับที่ราชมังคลากีฬาสถาน ทีมชาติไทยนั้นถูกคาดหวังไว้สูงมากครับ เชื่อว่าจะผ่านได้แน่ๆ เพื่อจะไปเล่นนัดชิงชนะเลิศกับเวียดนาม และไอ้ความมั่นใจเนี่ย มันทะยานสูงสุดครับ ถึงขนาดที่ว่าฉัตรชัยบุตรพรหมนะครับ ซึ่งเป็นผู้รักษาประตูทีมชาติไทยของเราเนี่ยให้สัมภาษณ์ก่อนเกมเลยครับว่าหวังว่ามาเลเซียจะนอนหลับฝันดี เพราะพรุ่งนี้ก็คือเกมที่จะเจอกันนะเพราะว่าพรุ่งนี้พวกเขาจะต้องเจอฝันร้ายแน่ๆเพียงแต่ว่า เกมเริ่มต้นขึ้นมาจริงๆเรานำมาเลเซีย2ครั้ง2ครานะครับแต่สุดท้ายก็โดนตามตีเสมอ 2-2 หนักไปมากกว่านั้นครับช่วงท้ายเกมครับเรามาได้จุดโทษที่จะสามารถพาทีมชาติไทยนั้นเข้าสู่นัดชิงชนะเลิศได้แต่ปรากฏว่าอดิศักดิ์ไกรษรครับยิงพลาดซัดข้ามคานออกไปไกลเลยทำให้จบเกมเสมอ 2-2 มาเลเซียเข้ารอบไทยตกรอบด้วยกฎ away goal ครับณตอนนั้นนี่โอ้โหโดนถล่มยับครับมาเลเซียก็แซวเต็มดอกเลยครับขณะที่เวียดนามก็โอ้โหลุกขึ้นยืนเลยครับว่านี่คือเบอร์หนึ่งแห่งอาเซียนแน่ๆเพราะสุดท้ายแล้วพวกเขาก็จัดการมาเลเซียได้ในนัดชิงชนะเลิศคว้าแชมป์อาเซียนเป็นสมัยที่2ของพวกเขาได้และแน่นอนครับความผิดหวังในครั้งนั้นครับ ยังคงรอวันสะสางซึ่งเรามีโอกาสครับในครั้งนี้ปี 2021 นี่แหละครับหวังว่าทัพช้างศึกของเราจะกลับมาและคว้าเบอร์หนึ่งของอาเซียนให้ได้ หวังว่าแบบนั้นครับจำกันได้บ้างหรือเปล่านะครับในหลากหลายโมเมนต์ที่หยิบยกมาพูดคุยกันนะครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะครับแล้วก็ฝากช่องของเราไว้เหมือนเดิมครับกับ Main Stand Thailand ครับฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะครับส่วนช่องทางอื่นๆครับนอกจาก YouTube แล้วยังมี Facebook Twitter Instagram TikTok ครับรวมถึงช่องทางใน Podcast ด้วยครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast เพียงแค่ search คำว่า Main Stand นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ